สวัสดีครับ ผมปัญญา นิติสงฆ์ครับ ประธานศพกอำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ได้เฮ็ด จัดตั้งศูนย์ศพกขึ้นมาก็คือทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนาะครับ ทุก หน่วยงานเพิ่นสนับสนุนให้จัดขึ้นมาตั้งแต่ปีห้าแปด ครบวงจรเนาะครับ อันดับแรกก็คือ เฮ็ดผสมผสานไว้เพื่อจะได้อยู่ได้กินในครอบครัว หลังนั้นก็คือได้ขายนะครับ จัง ด้านประมงส่วนได้ขายไป ก็ต้องมาหมุนเวียนอยู่ในศพกปรับปรุงศพกไปนำ แล้วก็ได้กินได้ใช้ มาตลอดทั้งปีนะครับตั้งปีห้าแปด รวมปีนี้ก็แปดปีแล้วนะครับ ส่วนปลานะครับปลานี่มีมีสุกทุกประเภท เพราะว่าปลาธรรมชาติมันอาจจะบืนเข้ามาในสาในบ่อช่วงฤดูวางไข่ช่วงฝนตก แต่ผมเอา ปลากินพืชเป็นหลัก นะครับปลานิลปลาใน ปลาตะเพียน นะครับหลังจากนั้นก็จะมีปลาดุกปลาคอผสมกันน้ำอยู่ คิดว่าดีครับเรื่องด้านการประมง ลดต้นทุนสูงอยู่บ่บ่ได้ใส่ใส่ ใส่ก็ใส่แหน่นิดหน่อยนะครับใส่ซื้อน้ำปูน้ำปลาส่วนอาหาร หาอยู่ในศูนย์ในศพกกินก็ครอบครัวก็อยู่ดีขึ้น หลาย จนว่าบ่ได้เดือดร้อนนะครับ รายได้ก็พอสมควร นะครับหลังจากขายปลาแล้วก็ได้ ส่งลูกเรียน นะครับ ส่วนหนึ่งก็เฮ็ด กิจวัตรในศูนย์อยากได้หยังก็ปรับปรุงเอา ถือว่าได้ประสบความสำเร็จอยู่ครับเรื่องการด้านประมง ตอนนี้ก็มามาฮอดสถานีของไอ้ด้านปศุสัตว์นะครับ ผมก็มีงัวเลี้ยงอยู่สี่ตัว สาเหตุที่เลี้ยงก็คืออยากได้มูลของมันนะครับหรือว่าปุ๋ย ขี้ฝุ่นมันเนี่ยไว้ใส่ผักใส่มีน้ำฤดูกาลเขาปลูก พืชล้มลุกนะครับเพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่ายในการไปหาซื้อเพิ่น ได้เอาจาก ในคอกของเจ้าของไปใส่ทางด้านสถานีของ ปศุสัตว์นะครับอยู่ในศูนย์เรียนรู้ ก็ถือว่าดีลดต้นทุน อนาคตข้างหน้าว่าสิเอาหมูมาลง เฮ็ดคอกหมูมาลงไป สักสี่ห้าแม่อยู่หลังจาก เฮ็ดนาเรียบร้อยแล้วก็คือสิเฮ็ดปลูกพืชล้มลุกแล้วก็สิใส่ปุ๋ยมูลปุ๋ยของ สัตว์ อยู่ในศูนย์นะครับ หมู่ต้นไม้ยืนต้นก็ใส่ไปนำ อันนี้ก็คือ สถานีผสมผสานนะครับก็คือ ช่วงหน้า ฤดูที่สิเฮ็ด ผักเฮ็ดมีสิปลูกผักปลูกมีปลูกพริกปลูกเขือนะครับแล้วก็เป็นพืชร่วม เพื่อไปจะกินแล้วก็จำหน่าย แจกจ่ายพี่น้องไป ส่วนใบที่ส่วนเป็นอาหารเป็นที่เราบ่สามารถรับประทานได้เราก็เอาไป ปล่อยลงสระให้ปลากินน้ำก็ได้เพราะว่าปลามันเป็นปลากินพืช แล้ววันนี้ก็ ให้เป็ดน้ำให้ไก่น้ำนะครับส่วนเป็ดไก่อยู่ในบ้าน ยังบ้านในเคลื่อนใหญ่เข้ามา ส่วนอยู่ใน ส่วนผสมผสานนะครับก็คือสิมีพริก ต่อไปสิมีพริกเป็นหลักแล้วก็ เขือเทศ นะครับถั่วฝักยาว สิเฮ็ดไปหลายๆอย่าง ไปพร้อมๆกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นด้านการผลิตปุ๋ยพืชสดนะครับ ก็คือปุ๋ยพืชสดผมเอา เป็นหลักก็คือปลูกว่านปอเทืองหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์มันก็ได้ขายคืนให้ทางไอ้ กรมพัฒนาที่ดินนะครับที่เพิ่นให้เมล็ดพันธุ์มา ก็ถือว่าเป็นรายได้ส่วนหนึ่ง ได้สองอย่าง ได้ได้ได้ขายทั้ง เมล็ดพันธุ์ ได้ได้ทั้งปุ๋ยพืชสดลงในนา เขาก็สวยงามดีครับได้ทุกปี เฮ็ดสี่ไร่เนี่ยได้ ปีที่ผ่านมาได้ห้าหกอุ้มครับ นะใส่พื้นที่สี่ไร่ เกี่ยวกับปอเทืองถือว่า สุดยอดของอาหารปุ๋ยพืชสด ให้ วัชพืชอย่างดีครับ นาเฮาเฮ็ดให้ดินร่วนซุยปรับปรุงดินดีครับ บ่มีคำว่าแก่นครับ นี่แหละครับปุ๋ยพืชสดผมเฮ็ดอยู่ตรงนี้อยู่สี่ไร่ นะครับประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผู้ใดสนใจลองเฮ็ดเบิ่ง นะครับ ผมว่าคุ้มค่าอีหลี